หาค่าคงที่จากผลลัพธ์รูทส่วนรูททำยังไง มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของรูท5นะครับ มาบวกกับ3รูท3นะครับ วิธีการก็คือจัดการทำส่วนไม่ให้มันติดรูทโดยการคูณสังยุคนะครับ งั้นรูท5มาบวกกับ3รูท3นะฮะหารด้วยรูท5บวกกับรูท3ตัวนี้คูณสังยุคก็คืออะไรครับ จากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบคูณทั้งเศษ คูณทั้งส่วนนะครับโอเคเป็นรูท5ลบรูท3ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองครับ หน้าบวกหลัง หน้าบวกหน้าลบหลังคูณกันจะได้อะไรครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองไป ดังนั้นตัวนี้ออกมานะครับข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็หน้ากำลังสองรูทยกกำลังสองหายไปเหลือ5รูท3ยกกำลังสองเหลือ3นั่นเองนะครับ ส่วนข้างบนก็คูณตามปกตินะครับ ก็คือรูท5คูณรูท5มันจะได้เลขรูท25ใช่ไหมก็คือได้5แหละนะครับ รูท5คูณกับรูท3นะฮะก็ติดลบนะฮะเป็นติดลบข้างในรูทคูณกัน5 3 15ไป จากนั้นตัวนี้เอา3รูท3คูณกับรูท5ครับรูทคูณรูทนะครับ3 5 15ก็เลยกลายเป็น3รูท15นะครับ สุดท้ายครับอันนี้ก็บวกคูณลบได้ลบนะฮะรูท3คูณรูท3ได้3นะครับข้างหน้ามีเลข3 3 3เป็น9นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอาตัวเลขลบกับตัวเลข5ลบ9เหลือลบ4ส่วนอันนี้ลบ1นะฮะลบ1เจอบวกกับ3รูท15ก็ลบ1บวก3ก็เป็นเลขบวก2รูท15ไปส่วนด้วย2นะครับ2อยู่ข้างล่างนะครับก็เอา2หารตลอดตึ๊ดๆนะก็ได้ลบ2นะครับอันนี้2หารไปเหลือรูท15นั่นเองนะฮะก็เข้าสู่สมการนี้ครับก็คือรูท k ลบกับ2ลบ2เท่ากันตัดทิ้งนะครับงั้นรูท k เท่ากับรูท15 k เดียวก็เลยตอบเลข15ไป
ดูคลิปจบแล้ว หากสนใจเรียนเพิ่มเติม สามารถสมัครเรียนได้ในคอร์สปิดเทอมและคอร์สเปิดเทอม2นะครับ แอดไลน์มาเลย